เย้ มาเจอกับ Let's Build a Zoo part 3กันแล้วนะ อะไรอะเข้าเกมมาก็เคซอยเออร์หรอ มาถึงก็ให้ทำภารกิจเลยเหรอ กำลังคิดว่าจะเปิดตัวแทนจำหน่ายรถเพื่อเข้ารถทางอุตสาหกรรมและรถบัสคุณต้องการลงทุนฉันเปิดบัญชีให้และทำให้คุณจะได้คุณอยู่เป็นคิวแรกโอเคนี่ไง ที่เราเคยบอกว่ามันจะมีสายรถให้เราใช่ป่ะบริจาคเลยจ้า500เอง เอาไป โอเค ข่าวใหม่นะครับคุณเจนนิเฟอร์ ขอบคุณการลงทุนสวนสัตว์ในท้องถิ่น ได้เปิดตัวจำหน่ายด้านการขนส่งนี่ไงเรียบร้อยแค่บอกว่า เรามี สายรถใหม่มานี่เองเรื่องก่อนอื่นเลยแรกเราก็ วิจัยจ้า สิ่งที่เราจะวิจัย อยากตามจริงคืออยากได้ นี่นะสองอันเนี่ย อันไหนวะ เนี่ยร้านใส่ไหมกับร้านไอติม แต่ว่า เปิดล็อกบางสิ่ง ไปเพื่อเรียนรู้นี่คือต้องคะแนนความชั่วร้ายแน่เลย อันนี้คือคะแนนความดีใช่ป่ะเราก็คะแนนความดี5แล้วไม่ใช่เหรอ ทำไมถึงไม่ได้อ่ะ เนี่ย แต้มอ๋อวรรณคุณธรรม ไม่มีเหรอ แล้วฉันหาจากไหนอ่ะอ๋อนี่ไงเป็นกลางโหล อ๋อไม่มีทางได้ว่าแย่จัง งั้นเราก็ต้องนี่ก่อน ทำร้าน อะไรเดี๋ยวร้าน เรื่องกันสายไหม โอเคเราก็จะร้านสายไหม เราก็ต้อง สร้างร้านสายไหมก่อน ร้านสายไหมอยู่นั่นไหนวะเนี่ย ร้านสายไหมร้านสายไหมร้านสายไหม สายไหมสาย และแต่ว่าประเด็นคือก่อนที่จะสายเราหาก่อนว่ามันอยู่ไหนเนี่ย นี่ เราก็ร้านสายไหมแปะไว้ตรงนี้เลยป้าม เงินเดือนก็นี่ไป เราต้องการที่มันแบบให้ดีๆอย่างนี้ เพราะว่าร้านเราก็ต้องแบบสวัสดิการดีเฮ้ยคนน้อยว่ะ เหตุใดคนน้อย ไม่เข้าใจ อันนี้คือ น้องห่านที่เราได้มาใช่ไหม คือปีที่แล้วเรียกห่านหรือไก่หรือเป็ดอะไรไม่รู้ก็คือแบบ คือปล่อยโง่มาก อันนี้เราก็รอมีภารกิจมันภารกิจมันต้องมีสิ นี่ปะ ไม่ใช่ เราเล่นเกมนี้ทีก็หาทีนึง ดีจริงๆนี่สัตว์ มีแค่ตัวเดียวใช่ไหม หาสัตว์ใหม่ ตอนนี้มีอะไรมีหมูสายพันธุ์ใหม่เหรอ หมูกระต่ายแปลกๆตรงนี้คือประเทศอะไรอ่ะ เขาต้องการเอาห่านมาแลกงูเนี่ยแล้วก็ได้ห่านพอดีเลยใช่ปะ ห่านเรามีห่านเดี๋ยวเราพอเป็ดพอห่าน แล้วก็มาแลกน้องมันใช่น้องหมาปะ ตอนแรกมองเป็นหมามันไม่น่าใช่หมามันเป็นไฮยีน่าหรือเปล่า ภารกิจไม่มีเลย คนเที่ยวก็คือน้อยมากน้อยเหมือนยอดช่องเรา <laughs> น้องมาปล่อยแล้วน้องมาปล่อยแล้ว นี่คืออะไรวะเนี่ย ขยะผู้ผลิตรีไซเคิลรายได้ คืออะไรวะเนี่ย เงินที่ไม่อยู่ในสินที่ไม่อยู่ในสินเราไม่มีนะจ๊ะ สาธารณะอ๋อมีค่าน้ำค่าไฟด้วย การปล่อยพิษแก๊สก็มีนับด้วยเหรอ อ๋อการจ่ายเงินเดือนนี่ทั้งหมด 1,002 บาทการจ่ายหนี้สินไม่มี รายจ่ายรายได้ 6,000 รายจ่าย 3,000 กำไร 2,900 โอเคคุ้ม อ่ะ อันนี้คือกราฟรายเดือนใช่ไหมนี่ก็คือภารกิจนี่ปักหมดเลย แคทเรียนนักลงทุนเงินทุนตั้งต้น2เป้าหมายคุณคือ50คนใน1วัน โอ้ เอา50คนใน1วันเหรอสัตว์นี้ภารกิจใหม่ฉันต้องการโอเคฉันต้องจับตามองการปล่อยมลพิษภาคด้วยนะ พลังงานทดแทนเหรอ quest อะไรเยอะจังวะซื้อรถบัส โอเค ภารกิจซื้อรถบัส ถ้าเราจะซื้อรถบัสนี่คืออะไรอ่ะเป็นเจ้าของอย่างน้อย2มินิบัสเหรอ นี่ขนส่ง อะไรวะนี่ปะ ก็เส้นทางเดิมนี่ ล็อก ใช้ โอเคยังไม่เปิดเหรอสั่งเพิ่ม อ๋อรถบัสซื้อรถบัสก็ต้องซื้อ 2,000 บาทซื้อไปได้1,100ไม่ค่อยคุ้มแฮะแต่ว่าอันนี้คือเราต้องแบบอะไรนะ ให้พลังงานทดแทนเหรอเราพลังงานทดแทนเรายังหาไม่ได้เลยเราหาสร้างกังหันลมแต่ว่าเรายังอันนี้ไม่ได้เลย อันนี้คือเงินทุน2โอเคมี50คนเข้ามาในวันเดียวใช่ปะเอ้ยเดี๋ยวก่อน หยุดก่อนครับคุณลูกค้า เราอยากจะ ซื้อสัตว์คุณ เอ๊ะถ้าว่าขายสัตว์ได้ปะ เมื่อกี้ผสมพันธุ์มาแต่ว่ามันเพาะพันธุ์ไม่ได้เหรอ อันนี้คืออะไร ไม่ได้รับการตี และกับสวนสัตว์ อ๋อถ้าขายให้คนอื่นมันแบบมันไม่ค่อยดี สมฮูก ตัวเชี่ยอะไรวะ อะไรคือสมฮูกวะ สมเสร็จผสมกับนกฮูกปะ น่าจะใช่ ก็เลยกลายเป็นสมฮูกฮูกฮูก แล้วไงต่อวะ ห้องเก็บอาหารโน เปลี่ยนอาหารสัตว์ โอ้ นี่ไง เปลี่ยนเป็นอะไรเดียว ตั้งค่าห้องนี้ทั้งนั้นอะไรวะ ไม่เข้าใจ อันนี้คือห้องน้ำ คือห้องน้ำมีแค่ฝั่งเดียว แล้วคือคนแม่งก็เข้าแค่ฝั่งเดียวเว้ย มันก็เดินแค่ฝั่งเดียวฝั่งนี้ไม่ห้องน้ำ แค่เดินไปไกลๆหน่อย แล้วก็อย่างนี้ไม่ได้เลย แย่จริง เพาะพันธุ์เราก็คือเพาะพันธุ์นานนะเว้ย ทำไมแบบ ฉันแบบ อยากได้สัตว์โผล่มามันก็ไม่ได้อ่ะ คือมันจะเป็นตัวอะไรอ่ะ อ๋อ นี่คือวิจัยเฉยๆว่าจะได้ตัวอะไร อ๋อ แต่ยังไม่แน่นอนว่า อ๋อ มันยังไม่ออกมา แต่ว่ามันแค่เพาะเฉยๆ โอเค คือ บริจาคจีโนม มาตัดต่อสายพันธุ์กันเถอะ คุณจะสร้างสัตว์แบบที่คุณต้องการได้นะ เราจะช่วยสมทบเงินวิจัยของคุณ จำนวนวันละ 15 ในอีก 168 วัน รับพิมพ์เขียวของเครื่องตัดปฏิกรรมเดี๋ยวนี้ เพื่อเติมไฟให้คุณทำต่อไปนะ รับพิมพ์เขียวของเครื่องตัดตัวนี้ เราเอาเป็นรายวันเพิ่มดีกว่า ด้านหน้าน้องไม้ โอเค เรามีข่าวสารว่าเราได้ดัดแปลงพันธุกรรมแล้ว เราจะได้ดัดแปลงสัตว์ที่มันราคาแปลกๆกันแล้วนะ ของคุณถูกเกินไปก่อน นี่ตั๋วกูยังถูกเกินไปกันเนี่ย ไหนดูดิ มันถูกมากที่จะมาเที่ยวที่นี่ ถูกมากขนาดนั้นเลยเหรอวะ ถามจริง มันถูกไงวะเนี่ย ถูกขนาดนั้นเลย ดูสิคนนี้เอาเงินมาเท่าไหร่ เงินที่เหลืออยู่ 81 บาท เขาเพิ่งใช้กันไป5เหรียญ อันนี้ก็คือ อ๋อ ใช้ไปแล้วเหรอ ค่าฮอทดอก อ๋อ กินฮอทดอกนั่นเอง อันนี้คนนี้เป็นอะไรอ่ะ อิ่มแปร่ความชุ่มชื้นไม่มีเลย คือแม่เหล็ก แม่เหล็กคืออะไรวะ การร้องเรียน 0.2 เหรอ งั้นเอาเป็นว่าจบ part ตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวค่อยมาต่อ part หน้าต่อ บ๊ายบาย